ครับผมครับผมก็วันนี้ก็เป็นแพรวชลิตีนะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราได้ร่วมมีส่วนในการทําบุญครั้งนี้ด้วยเพราะว่าของปีก่อนนู้นก็จะเป็นถุงผ้าเนาะที่เราได้ร่วมประมูลกันไปนะครับผมครั้งนี้ก็มาเป็นแบบมวงใช่ครับผมก็รายได้ทั้งหมดก็นําไปบริจาคให้ผู้ประสบภัยภาวะโควิดเนาะใช่ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับผมที่ได้ร่วมในการทําบุญใหญ่ครั้งนี้ด้วยครับแล้วก็ ดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมทําบุญกับแฟนๆนทุกๆคนนะครับผมที่มาร่วมกันประมูลนะครับก็หวังว่าออผลของการกระทําในครั้งนี้ของพวกเรานะครับจะทําให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับวันหน้าต้อนรับปีใหม่เลยครับผมผลของการกระทำบุญไงทำ,ออทำดีอ่ะทำดีอะคือในที่ตึกย่านนี้เออเป็น,ปนยังเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลยว่าตื่นเต้นมาก<ช>เพราะว่าเป็นอีเวนต์แรกที่ได้เจอแฟนคลับใ,<ช>ในห้าง ครั้งแรกของปีนี้ใช่แล้วก็ไม่ได้ออกอีเวนต์สองคนพร้อมกันแบบที่เป็นอีเวนต์จริงๆจังมาสักสักระยะนะฮะอันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วสนุกดีครับผมสั่นอยู่เลยยังสั่นใช่ยังสั่นอยู่เลยอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องไปบ้างนะครับผมเพราะตื่นเต้นถ้าพูดถึงเรื่งความรูนก่องพี่ม็กสยังไงบ้างคะครับผมเอ่อพี่แม็สามก็จริงๆอะถ่ายเสร็จตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วครแล้วก็พอดีมันติดปัญหาเรื่องโควิดก็เลย ยังไม่ได้ฉายแล้วพอจะมาฉายปลายปีเนี่ยมันชนกับเรื่องนึ่งของนั่ายพอดนี้ก็เลยเลื่อนมาเป็นต้นปีต้นปีนี้ถ้าก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็ได้ดูแน่นอนครับผมครับผมก็มีเพิ่งจบไปครับผมจากสูตรหนึงสิบก็เป็นซีรีส์ดีๆสําหรับครอบครัวครับผมซีรีส์น้ำดีครับผมแล้วก็สําหรับแพลนปีหน้าก็มีคร่าวๆไว้แล้วครับผมเดี๋ยวราอัปเดตกันอีกทีครับ ต้องรอติดตามอะไรนะฮะเป็นคู่เป็นคู่เดี๋ยวก็ได้เห็นนะแต่ว่าแต่ต้องอุบไว้ก่อนใช่ครับว่าเขาให้พูดหรือเปล่าใช่ฮะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อพูดไปทุกทีเลยนะครับผมโอเคงูีบแล้วหาพี่แบงค์ก่อนผมปีหน้าก็ถ้าเรื่องผลงานการแสดงก็เดี๋ยวตอนนี้อยู่ในโปรเซสของการพูดคุยอยู่ครับผมแล้วก็ ปลายปีหน้าเขาจะมีคอนเสิร์ตมิเลียนบอยนะครับผมมีผมแล้วก็น้องเพิร์ดครับครับเกของมีนะครับปีหน้าก็มีละครนะครับทางช่อง3เรื่องแรกของมีครัพิชชาตจันเจ้านะฮะต้นปีเลยแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องพี่นาคเหมือนกันครับภาค3นะฮะต้นปีเหมือนกันเดี๋ยวฝากติดตามกันเยอะๆเลยนะฮะขอบคุณครับผม